นี่น้องมาทินะคะ เขาเป็นสุนัขขนยาวจึงต้องการดูแลเป็นพิเศษ พอรักเขามากจึงเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาเสมอ ตาลเลือกอาหารสุนัขพรีเมียมเลิฟแคร์เพื่อบำรุงขนและผิวหนังของเขาให้มีสุขภาพดีค่ะ หลังจากให้มาทิทานอาหารสุนัขพรีเมียมเลิฟแคร์สูตรสุนัขโตพันธุ์เล็กที่มี Triple Omega หรือโอเมก้า 369 มาครบ 3 สัปดาห์ ก็เห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ ว่ามาทิเนี่ยมีขนที่สวยขึ้น สุขภาพดีขึ้น เห็นเขามีความสุขแบบนี้ ตันก็มีความสุขไปด้วยค่ะ ขนสวยจังเลยลูก <laughs>